ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ รวมคำคม สร้างแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจชีวิต สวัสดีครับ คุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจชีวิตมาฝาก เพราะในบางครั้งชีวิตคนเรานั้นอาจไม่แน่นอน มีขึ้น มีลง หรือล้มลุกคลุกคลาน จนหมดเรี่ยวแรงที่เราจะลุกขึ้นสู้ และมีเพียงแค่เราเท่านั้น ที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ ฉะนั้นเรามาดูกันครับว่า มีคำคมอะไรบ้าง ที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจชีวิต ในวันที่เราท้อแท้ และสิ้นหวังครับ บางครั้งคนเรานั้นก็จำเป็นต้องเจ็บปวด เพื่อให้เราเติบโตมากขึ้น จำเป็นต้องผิดพลาด เพื่อให้เราได้เรียนรู้ และจำเป็นต้องล้มเหลว เพื่อจะได้แลกกับประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา คือบทเรียนที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดครับ ความสุขนั้นเป็นแค่เพียงทัศนคติหนึ่ง เราจะทำชีวิตให้มีความเศร้า ให้มีความสุข หรือเข้มแข็ง มันก็ขึ้นอยู่กับเราที่เลือกจะเป็นครับ เราไม่อาจจะตัดสินใจแทนคนอื่นได้ และเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้คนอื่นมาตัดสินใจแทนเราได้เช่นกัน ฉะนั้นเราก็จงทำตามหัวใจที่มันเรียกร้องครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก คือคนที่ได้พบเจอกับความผิดพลาด และความล้มเหลวมามากกว่าคนอื่นครับ เราจะต้องพยายามละทิ้งกับความกลัวที่จะผิดพลาด เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตของเราอย่างสร้างสรรค์ครับ จงอย่าปล่อยให้สิ่งที่เราทำไม่ได้มาเป็นอุปสรรคในการทำสิ่งที่เราทำได้ และเราเองก็สามารถจะเอื้อมคว้าความฝันให้เร็วขึ้นได้ หากเรานั้นเลือกทำในสิ่งที่เรารักครับ หากมีคนมาขอคำปรึกษากับเรา ก็จงแนะนำทางแก่เขา แต่ไม่ใช่เราเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเขา และอย่าไปบังคับคนอื่นให้คิดเหมือนกับเรา แค่แนะนำให้เขาได้ตัดสินใจได้คิดด้วยตัวเองก็พอครับเราต้องพยายามออกห่างจากคนที่มองโลกในแง่ร้าย เพราะการมองโลกในแง่ร้ายสามารถติดต่อกันได้ และมันก็จะทำให้เราตกต่ำลงไปด้วยครับอย่าปล่อยให้โอกาสที่เราจะทำตามความฝันให้หลุดลอยไป เพราะเมื่อเวลาผ่านไป เราอาจจะต้องอยู่กับบั้นปลายชีวิตที่ไร้ความสุข จากการเสียดายโอกาสที่มันผ่านไปแล้ว และไม่มีวันที่จะหวนกลับมาอีกครับ การใช้ชีวิตแบบผิดๆมีแต่จะนำมาซึ่งความเศร้าโศกและความเครียด ดังนั้นเราจงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองครับ อย่าเก็บคำวิจารณ์ของคนอื่นมาใส่ใจ แต่จงรับฟังและใช้มันเพื่อพัฒนาตัวเองจะดีกว่าครับ เราจงมองหาข้อดีจากผู้คนรอบข้าง เพื่อให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจากพวกเขาเหล่านั้นครับ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะเราทุกคนต่างก็เคยผ่านอุปสรรค ความยากลำบากมาต่างกัน และมีทางเดินของใครของมันที่แตกต่างกันไป เราทุกคนจึงมีเหตุผลที่จะมีตัวตนที่แตกต่างกันครับ คนเราจะไม่อาจรักและเห็นคุณค่าของใครได้ หากเรานั้นยังไม่รู้จักรักและเห็นคุณค่าของตัวเองครับ อย่ายอมแพ้ที่จะทำตามความฝัน แม้ว่ามันอาจจะดูยากเกินที่จะเป็นความจริงได้ แต่เราจำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีหนทาง และมีความเป็นไปได้เสมอครับ หากมีใครมาวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของเรา และพูดถึงชีวิตของตัวเขาเองเพียงน้อยนิด เราก็อย่าได้ไปใส่ใจในคำพูดเหล่านั้น แต่เราจงเข้มแข็ง และก้าวเดินต่อไปครับ เราสามารถจะได้ทุกอย่างในชีวิตที่เราต้องการ หากเรานั้นช่วยเหลือคนอื่นให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเช่นกันครับ เรื่องที่เศร้าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การที่เราไปไม่ถึงความฝัน แต่เป็นการที่เราอยู่โดยไม่มีความฝันต่างหากครับ บางครั้งคนอื่นก็มักจะนินทาเราลับหลังเสมอ เราจงยอมรับความจริงว่า เราไม่อาจจะทำให้คนทุกคนรักเราได้ ฉะนั้นจงใส่ใจกับคนที่เรารักจะดีกว่าครับ เราจะต้องเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง เพราะมีเพียงแค่เราเท่านั้นที่จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงครับ เรามักจะกังวลกับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้อยู่เสมอ และการมองโลกในแง่ร้ายของเรา มันก็จะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างไปด้วยครับ ประสบการณ์จะทำให้เรารู้ว่า เราควรจะทำอะไร แต่ความมั่นใจนั้นจะทำให้เรากล้าที่จะลงมือทำครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม คำคมสร้างแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจชีวิต ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน สู้กับชีวิตต่อไป ไม่มีอะไรที่ยากเกินความพยายาม ถ้าเราตั้งใจจริงแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะยากเกินความสามารถของเราเองครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ